วันนี้เราก็อยู่กันที่ห้างพาต้านั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าห้างพาต้าเนี่ยถือเป็นห้างที่เก่าแก่มาก แล้วก็ถูกปิดตัวลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังมีในส่วนของสวนสัตว์พาต้าที่ยังคงอยู่นะ คือยังไม่ได้ถูกปิดตามห้างไปนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสวนสัตว์พาต้าเนี่ยอยู่ชั้นบนสุดของห้างคือชั้น 7 นั่นเองนะคะ ใครที่จะไปเนี่ยต้องเดินทางไปที่ชั้น 5 ของห้างพาต้าก่อนนะคะ เข้าไปเนี่ยก็จะเจอเคาน์เตอร์ตรงนี้เลย ซึ่งเป็นจุดจำหน่ายตั๋วของสวนสัตว์พาต้าแห่งนี้นะคะ ซึ่งราคาบัตรทางเข้าเนี่ย บัตรผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ราคา 80 บาทนะคะ แล้วก็บัตรของเด็กเนี่ยจะอยู่ในราคา 50 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นลานจอดรถก็จะมีนะคะ อยู่ในอาคารด้านหลัง แล้วก็จะไปจอดรถที่ด้านหลังก่อน แล้วก็เดินทะลุมาที่ตึกพาต้าที่อยู่ทางด้านหน้านะคะ ส่วนที่จอดรถเนี่ยบอกเลยว่าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าใครไปจอดรอบนอกที่อยู่ด้านข้างๆห้างพาต้าเนี่ยจะเสียค่าจอดชั่วโมงละ 20 บาท ต้องไปจอดในอาคารนะคะ ถือว่าฟรีเลย แล้วก็ข้ามตึกเข้ามาทะลุมาแล้วก็มาขึ้นลิฟต์ของห้างพาต้าที่ปิดตัวลงไปแล้วนั่นเองนะคะ โดยภายในเนี่ยชั้นหนึ่งก็จะมีการขายของด้วย แล้วก็ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 5 เพื่อมาเคาน์เตอร์จุดนี้เพื่อมาซื้อบัตรทางเข้านั่นเอง ต่อจากนี้เราก็จะขึ้นลิฟต์ต่อไม่ได้แล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกันไปทางบันไดเพื่อขึ้นไปยังสู่ที่ชั้น 7 ที่เป็นสวนสัตว์นั่นเอง จริงๆ เดิมทีสวนสัตว์แห่งนี้ค่ะ จะเปิด 2 ชั้น ชั้น 6 กับชั้น 7 แต่ว่าด้วยความที่เขายุบเหลือเพียงชั้นเดียวแล้วนะคะ เราก็ต้องขึ้นไป โดยขึ้นไปเนี่ยยังไม่ทันไรเลย เราก็เจอบ่อเต่าแห่งแรกเลย ซึ่งน้องเจมส์เนี่ยก็มีความคึกคักเป็นพิเศษเพราะว่าได้เจอเต่า ซึ่งทั้งที่เจตรงนั้นน่ะ มันมีเต่าแค่ตัวเดียว ตื่นเต้นอะไรก่อน อันนี้ก็มาถึงชั้น 7 แล้วนะคะ แล้วก็จะเข้าไปตรงประตู จังหวะโบ๊ะบะมากเลย แล้วก็เจอสิ่งที่แปลกใจเรามากคือว่าเขามีลูกแพะที่แบบเดินดุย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 แบบนี้เลย ปล่อยเดินแบบอิสระมาก น้องเจมส์ชอบมากเลย แล้วก็แบบเดินตามเจ้าแพะน้อยไปนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของกรงนกต่างๆ เลยตรงทางเข้า แล้วก็จะเข้าสู่ลานกว้างของทางสวนสัตว์พาต้านั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีลานที่เอาไว้ถ่ายคู่กับสัตว์ต่างๆ แล้วก็เป็นโซนที่ขายอาหารให้กับสัตว์ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพะแกะก็จะมีคอกให้เราป้อนนะคะ นี่ต้องบอกเลยว่าสัตว์มีความ alert มาก มีความแบบว่า วิ่งเข้าหาคนมาก แต่น้องเขาน่ารักนะคะ ไม่มีความดุดันหรือดุร้าย เป็นสัตว์ที่แบบค่อนข้างเชื่อง แล้วก็น่ารัก แล้วก็ชอบกินเป็นพิเศษ ไม่มีความแบบว่าผอมแห้งหรือโทรมหรือโซหรือขนร่วงเลยนะ เท่าที่ดูคือสัตว์ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีนกฟลามิงโก้ด้วยนะคะ ซึ่งน้องเจมส์ก็บอกว่ารู้จักนกฟลามิงโก้นะ ตรงส่วนนี้คุณแม่ก็จะ fade ออกไปเพื่อจะไปซื้ออาหารมาให้กับน้องๆนะคะ ซึ่งเขาขายกันอยู่ที่ตะกร้าละ100 บาทนั่นเองนะคะ รู้สึกว่าไม่แพงนะก็ได้เต็มตะกร้าเยอะอยู่นะคะอันนี้เราก็จะ ไปเดินไปให้อาหารในโซนของแพะแกะแล้วก็จะมีเต่าด้วยซึ่งเป็นบอกเลยว่ามันเป็นเต่ายักษ์อะ เต่ายักษ์นี่คือแบบเดินดุยๆทะลุคอกมาเลยนะแบบแทบจะมุดมุดมุดออกมาเลย เราก็จะไปในโซนของลิงก่อน ไม่ใช่ ลิงมันคือลิง ลิงนี่แบบนี่น่ารักมากไม่ซึมเศร้าไม่เงียบเหงามีแบบความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็มีความสนใจในการให้อาหารแต่บอกเลยนะว่าลิงอ่ะเลือกอาหารด้วยเดี๋ยวดูได้จากการที่เรายื่นให้เลยนะถ้าเป็นผักเขียวๆลิงเขาไม่เอานะเขาโยนทิ้งแต่ถ้าเป็นข้าวโพดอ่ะเขาจะเอากับแครอทนะ เฉพาะลิงที่สวนสัตว์แห่งนี้นะที่อื่นไม่น่าเป็นอาจจะเป็นบางที่อาจจะว่าลิงที่นี่เขาอาจจะชอบกินเลือกประเภทแบบนี้แต่ว่าในส่วนของผักเราก็เอาไปให้กับสัตว์อื่นได้อย่างพวกแพะแกะนะแต่ถ้าเป็นลิงของสวนสัตว์พาต้าบอกเลยว่าต้องยื่นแครอทข้าวโพดผักเขียวไม่เอา มีการเลือกด้วยดูได้จากคลิปเลยว่ามีการแบบว่าเขาปล่อยทิ้งเขาไม่ถึงกับปาหรอกแต่ว่าพอเขารับมาพอเขารู้ว่าเป็นผักเขียวปุ๊บนี่เขาปล่อยเลยบางตัวนี่ถึงกับว่ามือยื่นไปให้อ่ะถ้าเป็นผักเขียวคือมือเขาไม่กำรับเลยนะเขาจะแบบยื่นมือคาไว้อยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะยื่นแครอทหรือข้าวโพดเขาถึงจะกำรับเขาไปกินมีความน่ารักไม่ดุดันนะคะไม่แบบว่าเวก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 เพื่อที่จะเอาของกินนะ อันนี้คือลิงหน้าแดง ลิงหน้าแดงไม่ใช่แดงแต่หน้านะไข่ก็แดงด้วย <laughs> อันนี้เรียกเรียกเรียกเขาจะเรียกเรียกเขาจะกวักมือเรียกนะเรียกแบบว่ายื่นให้เขาหน่อยแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งเสียงร้องนะตัวเนี้ยเขาไม่ได้แบบว่า เขามีมารยาทอยู่ ตอนแรกนึกว่าจะหนวกหูเจี๊ยวจ้าวกว่านี้นะในโซนลิงแต่ว่าอันเนี้ยคือไม่เป็นแบบนั้นนะ แต่ต้องบอกเลยว่าเจ้ากรงนี้มีความพิเศษถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเขามีการเคาะ ป้ายชื่อกรงเนี่ยสีฟ้าเนี่ยที่อยู่มุมบนมันเป็นป้ายบอกว่าเป็นลิงประเภทอะไรถูกไหมแต่ลิงตัวเนี้ยพอเราเดินผ่านไปแล้วอ่ะและเขาจะกินต่อเขาเรียกด้วยการเอามือไปเคาะป้ายโป๊ะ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 แล้วมันเป็นเหล็กไงมันก็เสียงดังแบบว่าเรียกร้องแบบให้หันมาให้ฉันหน่อยอะไรประมาณเนี้ยมันถือว่าเป็นความน่ารักของสัตว์ ของเขาอะเนาะอันนี้ก็จะเป็นลิงสีขาวนั่นเองนะคะเหมือนกันหมดเลยในโซนลิงเท่าที่สังเกตมาคือไม่เอาผักสีเขียวเลยนะคะพวกถั่วผักบุ้งเงี้ยเขาจะเมินหรือเขาจะไม่ยื่นมือมาเลยหรือว่าจะไม่รับเลยหรือถ้ารับเผลอรับมาก็จะปล่อยทิ้งเพราะเขาจะชอบกินแค่ข้าวโพดกับแครอทเนี่ยอันเนี้ยเขาทำการตบเนี่ยเห็นไหม ทำการตบแบบตบป้ายอ่ะปังๆมันเป็นป้ายเหล็กไง น่ารักดีถือว่ามีความเฉลียวฉลาดนะคะ แล้วก็จะเดินต่อเข้าไปเรื่อยๆ มันจะมีลิงที่เหมือนไอ้นี่ด้วยอ่ะเหมือนหมีแพนด้าแต่ปากยาวๆมันมีสีดำขาวนะแต่ว่าอันนี้คือเราไม่ได้ดูป้ายนะว่าเป็นลิงชนิดใดแต่ว่าจริงๆเขาก็มีบอกอยู่นะถ้าใครจะศึกษาแต่ว่าเผอิญว่าเราไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะคะเราก็แค่ดูสัตว์ ก็จะมีในส่วนของลิงเล็กอันนี้จะขยับเข้าไปสู่โซนแบบลิงใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมีแบบลิงอุรังอุตังลิงอะไรเงี้ย ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปนะคะหลุดจากเจ้ากรงตัวลิงขาวเนี้ยอันนี้น้องก็ยังให้ความสนใจกันอยู่ แวะแทบทุกกรงอะค่ะขอบอกนี่ก็มาถึงกับลิงใหญ่แล้วก็จะเป็นลิงอุรังอุตังซึ่งบอกก่อนว่าตัวใหญ่มากตัวยาวมากรู้เลยว่าแบบมีอายุอยู่มานานแล้วนะ เขาจะคาไว้จนกว่าอาหารจะถึงมือเขาจะกำนะและตัวเนี้ยถ้าเราไม่ใช่ผักถ้าเราเอาผักเขียวไปให้เขาเขาไม่กำเลยนะ ผักที่เขาไม่ชอบกินเนี่ยเขาไม่เอา ถัดต่อไปก็จะเป็นลิงใหญ่ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเด็กๆก็ตื่นตาระหว่างทางก็จะมีแบบเจ้าแพะน้อยเนี่ยเดินตามตลอดทางเลยนี่ เป็นไง นี่มีการให้ด้วยอันนี้เป็นการให้ด้วยนะคะ ให้ทุกตัวที่เดินผ่านอะไว้ง่ายสำหรับน้องเจมส์นะคะตรงจุดหัวเลี้ยวต่อนี้มันจะมีรูปปั้นที่เป็นมือลิงด้วยนะแบบมือลิงปลอมมือลิงกอริลล่าซึ่งก็เอาน้อง อุ้มขึ้นไปนั่งแล้วถ่ายรูปได้ก็จะได้ภาพที่สวยงามเหมือนกัน อันนี้แพะก็จะเดินตามเลยนะคะ เดินตามขอกินขอกิน ขอกินไปเรื่อยๆ ชอบสุดแหละ เที่ยว10 บาทแบบว่าอารมณ์เหมือนเที่ยวเกิดได้เกินร้อยตลอดนะคะอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นั่นคือน้องบัวน้อยนั่นเองนะคะเจ้าลิงกอริลล่ายักษ์นั่นเองแต่ว่าช่วงที่เราไปเนี่ยน้องเขาอยู่ในช่วงนอนพักอยู่พอดีก็เลยไม่ได้เห็นหน้าน้องตอนน้องหันมาหรือว่าเดินเล่นภายในกรงนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่ากรงของน้องเนี่ยเป็นกระจกรอบด้านนะคะสำหรับน้องบัวน้อยที่เป็นลิงกอริลลาโซนต่อมาจะเป็นโซนของม้าแคระแล้วก็มีหมูด้วยก็มีการให้ ม้าแคระเหมือนม้าโพนี่เลยอันนี้ชอบกินผักสีเขียวชอบมากนะคะส่วนหมูนี่ได้ทุกอย่างว่าอะไรไปกินหมด เป็นการสัมผัสแบบว่าที่ใกล้ชิดมากนะคะ
อืม
แล้วก็ผักเนี่ยตะกร้าหนึ่งจะอยู่ที่100 บาท แล้วก็ได้เต็มๆตะกร้าก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงโซนลานตรงกลางนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการหรือให้คำแนะนำตามจุด เรื่อยๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็นโซนของนกบ้างอะไรบ้าง มีตลอดก็สามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็ยังมีในส่วนของฟู้ดที่แบบที่นั่งพักเป็นโต๊ะเก้าอี้เอาไว้นั่งทานข้าวได้อยู่นะ แล้วก็มีบริการในการถ่ายรูป นกแก้วงูเหลือมรู้สึกจะฟรีด้วยนะไม่เสียเงินแต่ด้วยความที่น้องเจมส์กลัวนะคะมันเลยไม่ได้เข้าไปถ่ายรูปพวกงูเหลือม แล้วก็จบคลิปกับการมาเที่ยวพาต้าแต่เพียงเท่านี้น้องเจมส์บ๊ายบาย